กูถาม โอ้ยเหี้ยไปดิ
ตรงนี้
อีบอสอีเจี๊ยบมาแล้วเจี๊ยบมาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นผีถ้วยแก้วนะครับผมมีผีไหม ที่นี่มีผีไหมตอบกูแก้วไม่เห็นเลือดเลยผีถ้วยแก้วแม่งกา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเชื่อ
โอ้ยกูถามเอ้าไฟดับเราไม่น่าไปท้าทายแม่งเลยเอาไงดีวะกูหนีละเฮ้ยนี่ไงทางออก โอ้ประตูล็อกโอเครู้เรื่องต้องไปที่ห้องครูเพื่อไปเอากุญแจ
ที่นี่มีใครอยู่ไหมครับ
ว้ายแม่มึงเฮ้ยตรงนี้มีรหัสเหมือนเราจะต้องหารหัสแล้วกูคิดอะไรอยู่ว่ามาเล่นผีถ้วยแก้วที่โรงเรียนตอนกลางคืนเนี่ยเฮ้ยเจอโน้ตว่ะรหัสคือ183โอเคกลับไป
อะไรอ่ะ โอ้ยพี่ผมกลัวผีว่ะ
ผีเผลออะไรไร้สาระไอ้เหี้ยไม่มีหรอกก็แค่รีบๆออกไปแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ผีโบสโอ้ยเหี้ยโบสมาเหี้ยโบส
เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
โบสออกไปเหี้ยนะโบสโอน
เจอ
ชาติที่แล้ว
ว้าวไอ้บอส
ที่ทางคุณ
ตรงนี้
อีบอสอีบอส
ROV
อีบอสอีบอสออกไปอีบอสโอ้ยกูกลับกูเข้าออกแล้วโอเค183
โอเคได้ไหม
นี่ได้ขี่แล้วโอไปเหี้ยออกออกเนี่ยไข่เลยไข่เลยไปโอ้พระเจ้ามันยังตามมาฮะ
ได้
โอ้ยแม่ไอ้บอสอีบอสอีบอสตามมาเหี้ยซ่อนในห้องน้ำอีบอสมาแล้วซ่อนซ่อนสักทีนึงเฮ้ยปิดไฟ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 
รีบก่อนเรารีบ เข้าน้องมา ไปด้วย
เชี่ยบอสเป็นขอประตู
CBDBD ดอกดอกเยอะเยอะ CBDBD ดอกดอกเยอะ
เหมือนว่าไอ้โบอสจะไปแล้วนะ เอาทางออกไปไหน
โอ้ยมีของด้วย
เอาเดี๋ยวมึงทางออกหายมีบ้านตุ๊กตาเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยให้เราหาของมาบูชา
ผมว่าระหว่างที่เราหานี่แหละ
กูว่าเจออะไรแน่เลย โอ้ยแม่มึงไอ้เจี๊ยบอ้าวอ้าวมึงจะเล่นกูอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยพ่ออีเจี๊ยบอีเจี๊ยบ
ไอแอบไม่ได้
ชาติที่แล้วมึงบิดตังกูไม่คืนตังกูบอกเล่น ROV กูชนะ
แล้วไอ้
มึงแพ้กูมึงไม่
พี่เจี๊ยบนี่ตายเพราะอะไรครับเนี่ย
คืนตังกู 5 บาทเอาตังกูคืนมา
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ใช่แล้วครับพี่
หลัง
โอ้ยแม่มึงไอ้เจี๊ยบอ้าวอ้าวเข้าห้องน้ำได้ปะ
พี่รู้ไหมพาลุ
ใครจะนำไป
ได้เดี๋ยวผมเอง
มาแล้วเจี๊ยบมาแล้ว โอ้ยเหี้ยโฟก โอ้ยเหี้ยไปด้วย โอ้ยนี่ไงกูเจอหนูตาย
อ้าวมันบั๊ก
หนูสีฟ้านี่ไงโอ้ยประตูมาแล้วไปรีบออกกันรีบออกรีบออก
โอ้เดี๋ยวเหรียญเต็มเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นกุญแจที่จะเปิดห้องประสิทธิภาพในการหาทางออกเราต้องหาเหรียญ3เหรียญ และเหรียญแม่งอยู่ห้องนาฏศิลป์ไทย
มันอาจจะวิ่งมาแบบ
เฮ้ยเหรียญ เฮ้ยแม่มึงตอนนี้ได้เหรียญหนึ่งละเราไปหาเหรียญที่2ต่ออันนี้น่าจะเป็นห้องดนตรีอันนี้เหมือนเราจะต้องดูรหัสจากตู้ปะโอเคเราจะต้องหารหัส นี่ไงได้ละ นี่ได้เหรียญแล้วเย้ไปห้องต่อไป เชี่ย มีของอะไรด้วย
อุ้ยของวงใหญ่
และห้องอย่างกว้างเหรียญอยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้ยนี่ไงเหรียญ วายแม่มึงนี่ได้กุญแจแล้ว
อ๋อ อุ้ย
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยพี่ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบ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  เชี่ยเสียงดนตรีไทยปะนะ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเขียว
ขี้
อ๋อวิทยุเปิด
ๆเหี้ยอะไรเสียงวิทยุมึงบ้าปะเนี่ยเนี่ยกุญแจอยู่นี่อีผีบ้า
เหมือนได้ยินเพลง
โอ้ย
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เปิดประตู เหี้ยอะไรอ่ะ
เปิดประตู
โอ้ยมึง
มันวิ่งมาแล้วเปิด
เหี้ยหลังมันโอ้ยโอ้ยเหี้ยอีลาตีสวัสดีลาตี
มัน เรื่องก่อนมัน
เอา
ไอเนี่ย
อุ้ยเหมือนลงละครเลยอันนี้โอ้ยนี่ไงม่านกำลังเปิดให้เราออกไปเฮ้ยเราจะได้ออกแล้วเว้ยโอ้ย เอา
โอ้โห
ทำไมไฟดับ
เดี๋ยวพอ ไฟมันตก
โอ้ยเหี้ยอะไรล่ะโอ้ย เหี้ยลาตีวิ่งได้ โอ้ยแม่มึงโอ้ยมันไล่กูมันไล่กู
เปิดไฟ
เอาเหี้ยมึงมาอีกแล้วว้ายว้าย
มาอีกแล้ว
โอ้ยนี่ไป
ไปแล้วไปได้แล้ว
ออก
โอ้ย
โอ้ยรอดสักที
โอ้ปีนออกแล้ว
เออไปรีบออกรีบออกรีบออกมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยอะไรอ่ะฉันคิดว่าฉันลง
แล้วกู สารมูตาตูเอ้า
เดี๋ยว
อุ้ย
เสียงเหี้ยอะไร มันมา
มาแล้ว
อ้าวอ้าวมันไล่ใครอ้าวมันไล่กูต่อแล้วอ้าว
ลาตีมา
อีดอกกูหนีอีโบ๊ทมากูหนีอีเจี๊ยบมาแทบตายอีเหี้ยกูมาตายพวกมึงอีบ้า
我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。